อภิสมยสังยุต นขสิกขาสูตร ว่าด้วยฝุ่นติดปลายเล็บ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงใช้ปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กน้อย แล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจักเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือ ฝุ่นเพียงเล็กน้อยที่เราใช้ปลายเล็บช้อนขึ้นมานี้ก็ดี แผ่นดินใหญ่นี้ก็ดี อย่างไหนจักมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แหละมีมากกว่า ส่วนฝุ่นที่พระองค์ทรงใช้ปลายพระนขาช้อนขึ้นมามีเพียงเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับแผ่นดินใหญ่แล้ว ฝุ่นที่พระองค์ใช้ปลายพระนขาช้อนขึ้นมา มีเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพัน ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ที่หมดสิ้นไปของบุคคลผู้เป็นอริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้รู้แจ้งนี้แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป ซึ่งมีในก่อน ความที่ทุกข์เป็นสภาพยิ่งในเจ็ดอัตภาพ มีประมาณน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพัน ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน การตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ นขสิกขาสูตรที่หนึ่งจบ